ทำไมเวลาใส่รองเท้าหนาๆแล้วไปสัมผัสระบบไฟฟ้าจึงไม่ถูกไฟดูด แต่ว่ารองเท้านั้นน่ะจะต้องเป็นรองเท้าหนาๆแล้วก็แห้งๆด้วยนะครับ เราจึงจะไม่ถูกไฟดูด เหตุผลก็เพราะว่าเท้าของเราเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับพื้นที่มันเชื่อมต่อกับพื้นดินอยู่นะครับ เมื่อเท้าเราไม่ได้สัมผัสกับพื้น เพราะว่าเราใส่รองเท้าหนาๆเนี่ยกระแสไฟเนี่ยมันก็ไม่สามารถไหลผ่านตัวเราลงไปสู่พื้นดินได้นะครับ มันจึงไม่ครบวงจรครับ เพราะการที่จะครบวงจรได้เนี่ยกระแสไฟมันจะต้องกลับไปหาหม้อแปลงของมันที่มันจ่ายไฟให้กับตัวมันนะครับ ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งนะครับ เพราะถ้าหากว่าคุณเอาเท้าของคุณเนี่ยไปเหยียบบนพื้นเปล่าๆครับ โดยที่ไม่ใส่รองเท้าเนี่ยกระแสไฟที่คุณไปสัมผัสเนี่ยมันก็จะไหลผ่านตัวคุณครับ ลงสู่เท้าคุณ แล้วมันก็จะลงไปสู่พื้นที่คุณเหยียบนะครับ กระแสไฟเนี่ยมันก็จะไหลจากพื้นที่คุณเหยียบ ลงไปสู่พื้นดินที่มันสัมผัสหรือว่าเชื่อมต่ออยู่ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกระแสไฟมันก็จะไหลกลับไปหาที่หม้อแปลงผ่านหลักดินที่ปักข้างๆหม้อแปลงของมันอยู่นะครับ มันจะเป็นการครบวงจร เราก็จะถูกไฟดูดนั่นเองครับ